สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันถึงสถานการณ์นะครับทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ หากเมื่อบรรดาเงื่อนไขนะครับมันรับกันไม่ได้สงครามก็คือคำตอบนะครับคือหลายคนแอบหวังนะครับว่าหลังการเลือกตั้งสหรัฐ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกจะแผ่วลง เมื่อได้โดนัลด์ทรัมป์นะครับ comeback กลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐแทนอดีตประธานาธิบดีนะโจไบเดนนะครับหรือว่าอดีตรองประธานาธิบดีกัมมาลาแฮร์ริสจากพรรคฝ่ายตรงกันข้ามนะครับ เพราะที่ผ่านมา สี่ ปีเนี่ยเต็มไปด้วยความขัดแย้งและสงครามทั้งในยุโรปนะครับประเด็นสงครามยูเครนแล้วก็ในตะวันออกกลางนะครับสงครามความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลฮามาสเฮซบอลเลาะห์ฮูตีและอิหร่านที่สหรัฐหนุนหลังอยู่นะ เหตุผลเพราะว่าทรัมป์เนี่ยหาเสียงเลือกตั้งนะได้เน้นย้ำนะการยุติสงครามความขัดแย้งนะครับแล้วก็ต้องการสันติภาพ ถ้าหากเขาได้รับเลือกตั้งเข้ามาเป็นประธานาธิบดีแทนโจไบเดนและก็กัมมาลาแฮร์ริสนั่นเองนะครับ คือคำพูดเนี่ยมันง่ายกว่าการกระทำจริงนะเหตุเพราะว่าหน้างานและเงื่อนไขต่างๆของความขัดแย้ง ในประเด็นต่างๆของแต่ละภูมิภาคนั้นเนี่ย อาจจะไม่สามารถเคลียร์กันได้ง่ายๆนะครับเหมือนอย่างที่คิดไว้ เมื่ออำนาจนะครับและผลประโยชน์เนี่ยมันขัดกันนะจนในที่สุดเนี่ยอาจยอมกันไม่ได้นะครับ ซึ่งก็อาจจะนะต้อง เอ่อเขาเรียกว่า วนอยู่กับความขัดแย้งอีกนานทีเดียว นะผลประโยชน์มันขัดกัน นะเพราะว่า สี่ ปีที่ผ่านมานะครับในกลุ่มต่างๆก็มีการสานผลประโยชน์กันนะครับนะในการวางระเบียบโลกใหม่ แต่เมื่อบรรดาเงื่อนไขเนี่ยมันรับกันไม่ได้เนี่ยสงครามก็คือคำตอบในที่สุดนั่นเองนะเมื่อทุกฝ่ายเนี่ยนะมีอำนาจทางการทหาร และพันธมิตรของตนเองนะครับอยู่ในมือ ที่จะสนับสนุนนะครับความต้องการของฝ่ายตนนะครับ เพราะฉะนั้นในโลกนี้ต้องว่ากันด้วยอำนาจและผลประโยชน์นะก็ดูว่าตกลงกันได้หรือไม่อย่างไรนะครับนะเพราะว่าในช่วง สี่ ปีที่ทำไม่อยู่ สี่ ปีนะที่รัสเซียจีน อิหร่าน และพันธมิตรทั้งหลายในกลุ่ม บริกส์ นะครับได้สานผลประโยชน์กันนะวางแผนการระเบียบโลกในการถอดถอนดอลลาร์นะครับออกจากเงินสกุลสำรองของโลกแล้วก็ มีการ ลงสนธิสัญญาความสัมพันธ์ทางการทหารเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ